สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับ จากการทำอาหารมาเที่ยวทะเลเนาะครับ มื้อนี้อยู่หาดชะอำเนาะครับ จังหวัดเพชรบุรีเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ ก็พามาเที่ยวหาดงามๆ เนาะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แดดเป็นตาเล่นน้ำเนาะครับ พอดีรอเจ้านายนะครับ เจ้านายพักโรงแรมใกล้ริมทะเลเนาะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาย่างเลาะนะครับ ริมชายหาดนะครับ ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้ได้รับชมนะครับ เป็นวิวสวยๆ นะครับ หม่องนี้นะครับ สามารถนะครับนำรถมาจอดริมทะเลได้นะครับ ปักหมุดมาก็ได้นะครับ หาดชะอำนะครับ ช่วงที่บ่าวอีสานยืนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่วงท้ายๆ นะครับ ของชายหาดชะอำนะครับ หาดหม่องนี้นะครับ น้ำสิบ่ลึกปานใดเนาะครับ จากเห็นเด็กน้อยนะครับ ที่ลงไปเล่นอยู่นั่นนะครับ ก็ลงไปไกลเติบเนาะครับ ก็บ่ลึกปานใดเนาะครับ พาลูกพาหลานนะครับ พาเด็กน้อยมาเล่นได้นะครับ หม่องนี้เนาะครับ บ่าวอีสานสิพาย่างนะครับ ลงไปริมหาดเนาะครับ ริมน้ำเนาะครับ อันนี้ก็คือริมน้ำแล้วเนาะครับ หาดริมน้ำเนาะครับ น้ำก็ใสดีนะครับ เป็นตาเล่นอยู่นะครับ เป็นตาพาลูกพาหลานมาเล่นอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ บ่าวอีสานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นได้ทำคลิปครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ